เส้นทางความรัก ตุ้ย-พิ้งกี้ ก่อนถูกลืออยู่บ้านเดียวกันแล้ว จากกรณีฮือฮาเพจดังออกมาเปิดประเด็นนางเอกตาคมยุค 90 กับพระเอกมาดเข้มยุค Y2K ซุ่มคบกัน อยู่บ้านเดียวกันแล้ว เล่นหนังด้วยกันแล้วเกิดปิ๊ง โดยชาวเน็ตต่างโยงไปที่พิ้งกี้ สาวิกาและตุ้ยธีรภัทร์และพร้อมใจกันเชียร์สนั่นหากทั้งคู่รักกันจริง ก็เป็นสิ่งที่สวยงาม เพราะทั้งคู่ก็โสดด้วยกันทั้งคู่ แถมสวยหล่อเหมาะสมกันมากๆ ขณะที่ข่าวบันเทิงช่อง 8 ทางพิธีกรรายการก็ได้ออกมาเล่าที่มาของความรัก ตุ้ยและพิ้งกี้ ที่เคยเล่นศรีอโยธยาด้วยกัน แต่เรื่องนี้ยังไม่ใช่ เพราะพี่ตุ้ยยังมีเมียอยู่ แต่มีเรื่องเดอะเมดที่มาเล่นด้วยกันอีกเรื่อง ซึ่งเป็นผัวเมียกัน เริ่มมีไปสังสรรค์ปาร์ตี้ เพราะว่าเล่นหนังด้วยกัน จนมีการสานสัมพันธ์ spark กันขึ้นมา ช่วงพิ้งกี้มีปัญหาพี่ตุ้ยก็คอยอยู่เคียงข้าง ตอนมรสุมก็ช่วยเรื่องเงินประกัน พิ้งกี้เป็นคู่นี้มีแต่คนเชียร์ ซึ่งถ้าเป็นคู่นี้เขาน่าจะชอบกันแล้วตั้งแต่เดอะเมดที่เขาเล่นเป็นผัวเมียกัน แล้วทั้งคู่ก็โสด พี่ตุ้ยเขาเห็นพิ้งกี้ตอนมีปัญหาไม่มีครอบครัว เรื่องบ้านก็โน่นนี่นั่น ไม่แปลกใจ ที่จะให้พิ้งกี้มาอยู่ด้วย คอย support กัน ถ้าเรื่องนี้เป็นความจริง แต่ว่าเรื่องนี้เฉลยมาแล้ว รอเขาออกมาพูดเองว่าเป็นความจริงแค่ไหน ซึ่งทางด้านดีเจเชาเชาก็ได้พูดในรายการข่าวใส่ไข่ตอนหนึ่งว่า ตอนซีรีส์ The Maid พี่ตุ้ยโสดแล้ว เขารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ใช่สำหรับน้อง พิ้งกี้มีคดีความพี่ตุ้ยคอยช่วยเหลือด้วย เขาก็เลยรู้สึกว่า เป็นความรู้สึกที่ดีต่อกันตั้งแต่แรกแล้ว พร้อมร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่อีกด้วย ซึ่งทางด้านมดดำคชาภาถึงกับตกใจบอกว่าพี่ตุ้ย เดี๋ยวคืนนี้ฉันโทรไปหาเธอ เล่าให้ฟังหน่อยฉันอยากรู้ ไม่ได้คุยกับพี่ตุ้ยมานานแล้ว ปกติฉันจะโทรหาพี่ตุ้ยนะ